สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Lekker 32 อีกครั้งนะครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายในเรื่องของการศึกษานะครับเรามาดูกันว่ากฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและมีเรื่องอะไรที่เราต้องไปเรียนรู้กันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับโดยกฎหมายการศึกษานะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในปัจจุบันเนี่ยก็จะได้แก่สิ่งที่เรียกว่าพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 นะครับ ซึ่งตัวนี้คือกฎหมายสำคัญที่เราต้องเรียนรู้กันเลยเกี่ยวกับการศึกษาในปัจจุบันนะครับอย่างแรกครับเรามาดูจุดมุ่งหมายและหลักการของกฎหมายตัวนี้กันก่อนนะครับจุดมุ่งหมายและหลักการก็คือเนื่องจากมนุษย์เนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญที่จะมีส่วนในการพัฒนาประเทศชาติสังคมให้เจริญก้าวหน้านะครับดังนั้นการศึกษาจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้คนในชาติเนี่ยได้ความรู้เพื่อนำไปพัฒนาประเทศต่อไปรัฐจึงต้องลงทุนด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาติเพื่อมาทดแทนผู้ใหญ่ที่จะอ่อนแอกำลังลงไปในอนาคตนะครับประเทศชาติจึงต้องทุ่มเทงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาการศึกษาสำหรับการจัดการศึกษาของทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยแล้วเนี่ยก็มุ่งเน้นให้คนในสังคมนะครับมีความสมบูรณ์ทั้งในด้านร่างกายจิตใจสติปัญญามีความรู้คู่คุณธรรมและดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีของชาติครับนี่คือจุดมุ่งหมายและหลักการของ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 นะครับต่อมาครับเรามาดูหน้าที่ของรัฐในการจัดการศึกษากันนะครับ
1. รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ให้เด็กและเยาวชนในชาติ มีสิทธิและโอกาสเสมอกัน ในการเข้ารับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย 2.
รัฐต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารและการเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีร่างกายพิการหรือทุพพลภาพนั่นเองนะครับต่อมาครับสิทธิหน้าที่ของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับมีหน้าที่จัดให้บุตรหรือบุคคลที่อยู่ในการดูแลเนี่ยได้รับการศึกษาภาคบังคับจำนวน9ปีก็คือจบม.3 นั่นเองนะครับโดยที่เด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่7เข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจนอายุ16ปีเว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่9ของการศึกษาภาคบังคับตลอดจนได้รับการศึกษานอกเหนือจากการศึกษาภาคบังคับตลอดจนให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับตามความพร้อมของครอบครัวนะครับนี่คือสิทธิและหน้าที่ของบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับต่อมาครับเรามาดูรูปแบบการจัดการศึกษานะครับในประเทศไทยเราก็จะมีรูปแบบการจัดการศึกษาอยู่3แบบด้วยกันนะครับ1คือการศึกษาในระบบ2การศึกษานอกระบบและ3การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเราจะมาดูที่อันที่1ครับการศึกษาในระบบเป็นการศึกษาที่กำหนดจุดมุ่งหมายวิธีการศึกษาหลักสูตรระยะเวลาการวัดและการประเมินผลอันเนื่องมาจากเงื่อนไขการสำเร็จการศึกษาที่แน่นอนได้แก่การเรียนการสอนในโรงเรียนครับวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งของรัฐและเอกชนนั่นเองครับ2ครับการศึกษานอกระบบเป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นนะครับในการกำหนดจุดมุ่งหมายรูปแบบวิธีการจัดการศึกษาระยะเวลาของการศึกษาการวัดและประเมินผลซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สำคัญของการสำเร็จการศึกษา โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะมีความเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่ม เช่นการศึกษาผู้ใหญ่ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเป็นต้นครับ 3 นะครับการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการศึกษาที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ศักยภาพ ความพร้อมและโอกาส โดยอาศัยจากบุคคลประสบการณ์ สังคม สภาพแวดล้อม สื่อ หรือแหล่งเรียนรู้ เช่นการฝึกอบรมวิชาชีพของสถาบันแรงงานต่างๆ การอบรมวิชาชีพในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน การอบรมภาษาอังกฤษ อบรมคอมพิวเตอร์ตามสถาบันต่างๆ เป็นต้นครับ สุดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึงแนวทางการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกรูปแบบเนี่ยจะต้องเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ความสามารถพัฒนาตนเองได้ โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ จึงต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติและเต็มศักยภาพนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องกฎหมายการศึกษา หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ